สวัสดีครับทุกท่านนะเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง โอ้โห วันนี้สามแม่ลูก ฮะ
ก่อนกลับ
สาม แม่ก็จะทำกับข้าวแล้วให้ลูกสาวกวาด
โอ้สามแม่ลูกพากันทำอะไรโอ้ เออต้องอย่างนี้ลูก
เยี่ยมเยี่ยม
ระวังฝุ่น
อืม
ทุกทุกวันตอนเรียนหนูมาทำแบบนี้นะ เข้าใจไหมลูก
ได้
ทุกทุกวันหนูมากวาดนะลูก
แบบนี้แหละ
เดี๋ยวลุงทำงานเสร็จหนูก็มากวาดทำความสะอาดนะ
กับคุณลูกก็พากันกวาดขี้ปูนนะฮะ ส่วนคุณพ่อก็
ทาสี
ทาสี กัน
โอ้คุณพ่อ
นะครับเพราะว่าเสาเนี่ย เรายังไม่ได้ทาสีเนาะ
อ่า
อาสารับทาให้หลังจากเลิกงานนะครับ
ใช่
สุดยอดแล้ว
โอ้สุดยอดพ่อเก่งยังเลย ยังยังยัง
ออกเลยไม่ได้มั้งคุณหลักตัวนี้
ไม่รู้ดิมัน มันต้องได้เจียหรือเปล่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เนี่ยนี่ใส่ปูน
มันต้องได้เจียหรือเปล่า
บอก
คุณลองดูสิ มาเดี๋ยวผมถือให้กล้องนะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไง <laughs> งัดออกได้ก็เอา ว่าดูแล้วเหมือนจะต้องได้เจีย
เออคุณพ่อก็
ทาไปเรื่อยๆนะ
อ่าทาวันละต้นวันละต้นก็ได้อืม
เออ แล้วแต่คุณพ่อเลย
อืม
ว่าเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรตรงนี้เนาะ
อืมอืม
เออเพราะว่าส่วนที่มันต้องสัมผัสกับหลังคาเนี่ยเราทาหมดแล้ว
อืม
นี่เหลือแค่ตรงนี้นี่เส้นนี้นี่ เส้นนี้กับตรงโน้นสองเส้นเอง ที่เหลือก็มันลงสีหมดแล้ว เก็บรอยเชื่อมเนาะรอยเชื่อมยังเชื่อมไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บทีเดียวก็ได้
เดี๋ยวก่อนกลับก็ขออนุญาตสรุปงานเลยนะฮะทุกท่านว่าวันนี้ได้อะไรมั่ง ก็ได้แปรเนาะได้เชื่อมแปรด้านหลังเนี่ยนะครับเสร็จนะฮะเส้นก็เหลือไล่เชื่อมแข็งพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็
อืม อืม แข็งหรือยัง
แข็งนะแข็งนะ
อะไรแข็ง
ปูนปูน อ่าแล้วก็ ฝั่งนี้เราก่อได้สามแถวข้างหน้านู่นอีกหนึ่งแถวครบเสร็จนะฝั่งนี้เดี๋ยวขึ้นอีกแถวหนึ่งพรุ่งนี้ก็จบเนาะเพราะว่าปูนเราหมดพอดีเราเหลือถังหนึ่งคุคู่หนึ่ง
อ่า อืม อืม อืม
ไอเอิร์ธผสมหินแล้วก็เอาลงหลุมไว้หลุมไว้เดี๋ยวมันก็เต็ม
อืม อืม
อืมนะสรุปงานวันนี้นะฮะก่อนกลับ ก็มาเห็นคุณพ่อคุณแม่เขาช่วยงานพวกเราหลังเลิกงานเราก็
โอเคอยู่
นะ
อุ่นใจ
ใช่ถือว่าโอเคนะฮะเพราะว่า
สบายใจ ลูกด้วยนะน่ะ
อ่า
ลูกมากวาดด้วยนะน่ะ
อืม
ดีมากดีมาก
อืม
มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยวเราก็ใกล้ไปรูปไปร่างแล้วแหละนะครับบ้านนี้เราก็
โอ้เวลาแบบถ้าทำเสร็จเนาะ
อืม
ดูดิสังเกตดู มีพื้นที่ตากผ้า
อืม
แบบเด็กๆสามารถแบบเดินเล่นแถวนี้ได้หรือว่าปลูกผักเนาะ
ทำให้ดูแบบกว้างเลยนะเนี่ย
กว้างขวางเลย
กว้างขวางเลย
จากบ้านที่อยู่ในน้ำเนาะ
อืม
เวลาฝนตกเพิ่นอยู่ในน้ำบัดทีนี้ก็สิคือสิคักเนาะยามฝนตกเนาะ คือสิแบบม่วนเนาะสิตบมือใส่ไปแล้วเนาะยามฝนตกเนาะ
ครับ เดี๋ยวหน้าฝนเดี๋ยวแอบมาดู
เออ
ว่าเป็นแนวไหน
แม่นท่วมคือเก่าเหรอบ่ท่วมแล้วเนาะ ท่วมไหม
มาเยี่ยมมา
ถ้าทำสูงขนาดนี้น่าจะไม่ท่วมแล้วเนาะบ้านเนาะ
จะไม่ท่วมครับ นี่มันสูงเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่เนินเนี่ยนู่น
อืม น่าจะไม่มีปัญหาแล้วมั้ง
เต็ม น้ำ น่าจะมีไฮนาเล็กน้อยแหละ
อืม ตรงนี้ก็ทำรี่ดักปลานี่ตรงนี้นี่
เอาตรงนี้เลยบ่
เอาตรงนี้เลยนี่ ว่าน้ำมันเต็มให้หน้าเด้
เป็นแบบง่ายๆเลยเนาะ
หากินอยู่หลังบ้านเลยนี่ นี่นะตรงนี้ก็ปลูกผักนะพี่น้อง ให้เพื่อนทำแปลงผักเล็กๆแบบนี้เนี่ยปลูก ปลูกผักได้สบาย เออ คุณพ่อก็ทาสีนะ
ก่อนแยกย้ายกลับบ้าน
คุณพ่อทำได้เนาะเคยทำอยู่เนาะ
ครับเคยทำอยู่ครับ
เคยทำทำประจำนะให้คุณพ่อทาสีนะท่านผู้ชม
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกเขานะครับดูแล หลังจากที่ทีมงาน
ทาสีเหล็กโอ้คุณพ่อก็ ทาง่ายอยู่นี่เนาะ
เบ้าภาระ
น่าจะ
ด้วยนะขอบคุณหลายๆ
ไม่มีปัญหาอะไร
ขออนุญาตลากลับก่อนเด้อ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายหนูบ๊ายบายลูก บ๊ายบายค่ะ
อ่ะ
ทุกท่านผมก็จะขอเดินทางกลับแล้ว
เออกวาดดีมากเลยลูก คุณพ่อจะได้มานอนนี่จะได้ สาดสาดหน่อยเนาะ อืมสายไฟถ้ามันเกะกะหนูก็แหวกแหวกออกหน่อยก็ได้เออ อ่ะแหวกออกซะหน่อย นี่ต่อไปอันนี้ก็เป็นห้องนอนของ เด็กๆนะฮะนี่ก็เป็นห้องพ่อแม่อ๋อ พ่อต้องอยู่ห้องนี้เนาะพ่อแม่เพราะเพื่อนเห็นบอกว่ามานอนห้องนี้ไม่ได้เนาะ ห้องก็ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะทุกท่าน นั่นเด็กๆก็นอนด้วยกันสองคน นอนด้วยกันได้หรือเปล่าสองคนเนี่ย ได้อยู่เนาะ จะทะเลาะกันหรือเปล่า ประจำ
ประจำ บาดทะเลาะกันบาดถูกกันก็ถูกกัน
เออ
เป็นธรรมดา
เออ นี่นะทุกท่าน ให้คุณพ่อทาสีนะฮะ คุณพ่อก็ทาได้อยู่นะทุกท่าน ทาสีกันสนิม เผื่อในอนาคตเหล็กเป็นสนุงสนิม คุณพ่อทาไปพลางๆ
อืมกวาดมันได้เลย
สีก็เป็นสีน้ำตาล เออทาไปเลยไม่ต้องกลัวว่าสีหมดเลยพ่อมีเป็นโกดังเลย เออสีไปเต็มที่เลยสีนะเดี๋ยวหมดผมเอามาใหม่อีก เอาแบบหนาๆไปเลย สีเพียบพอเอ้ยตรงไหนที่มันสีมันถลอกคุณพ่อก็เติมเลยเด้อ เติมไปให้เยอะๆเลย นี่ทุกท่าน โอ้โหนี่เราก็ค่ำเหมือนเดิมนะทุกท่านตะเวนลับฟ้าแล้ว นี่คุณพ่อ ปกติคุณพ่อก็ทำงานก่อสร้างอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องแค่นี้
แค่นี้ เขาบอกทำอะไรทำได้หมด
ทำได้หมดเพราะคุณพ่อก็ก่อสร้างเหมือนกัน ช่วงนี้คุณพ่อไปทำงานที่ไหนครับนี่
ทำงานที่บ้านนะครับ
ทำงานในหมู่บ้านเรานี่เอง
ทำในหมู่บ้านเรานี่เอง
เป็นรับเหมาอะไรอ่ะ
รับเหมาทำ ห้องน้ำ
ทำห้องน้ำบ่
ครับ
ข้างบนลงมาข้างล่าง
อ๋อห้องน้ำในบ้านชั้นสอง
ครับ
อ๋อห้องน้ำบ้านสองชั้น คุณพ่อก็ทำมา จะเสร็จแล้วบ่
ยังครับ
ยังบ่
เพิ่งเพิ่งเริ่มทำครับ
เพิ่งเริ่มทำ
เพิ่งตั้งเสา
อ๋อ นี่นะอ่ะดูคุณพ่อทำไปพลางๆเดี๋ยวผมก็จบคลิปนี้ก็จะเดินทางกลับ เดินทางกลับจริงๆพี่น้องเอ้ยทีนี้ไม่กลับเล่นแล้ว กลับได้ลูก บาย